รู้ก่อนเล่น
สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันในรายการรู้ก่อนเล่นอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้จะเป็นเกม Treasure of Aztec นะครับผมเป็นเกมของค่าย PG Soft เหมือนเดิมอีกแล้วครับมาครับ เกมนี้นะครับผมก็จะมีอัตราการจ่ายตามนี้เลยครับผมตัวสีหน้าสีทองจะแพงที่สุดนะครับผม Y เป็นสัญลักษณ์ผู้หญิงชาว Aztec นี่เลยนะครับผมแล้วก็ไล่เรียงกันไปนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับมี free spin ให้ซื้อนะครับผมแล้วก็การหมุนธรรมดาเนี่ยเวลาเข้าเนี่ยจะเป็นแบบ drop down นะครับผมไปเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับตัวสีเทาก็จะขอบสีเทาจะเป็นเป็นเป็น Y ให้นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจรอ free spin นะครับผมเราสามารถกดซื้อ free spin ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาครับแล้วนี่นะครับผมมาสี่ตัวแล้วนะครับสี่ตัวคือสิบครั้งมีโอกาสได้ห้าตัวเรียบร้อยครับห้าตัวครับผมห้าตัวคือสิบสองครั้งนะครับหกตัวก็เป็นสิบสี่ครั้งนะครับเพิ่มครั้งละสองนะครับผมเพิ่มตัวละสองครั้งนะครับไปครับนี่นะครับเวลาเข้าแล้วก็จะเป็น drop down ลงมาที่ผมบอกเลยนะครับผมเกมนี้นะครับเล่นง่ายๆนะครับผมอืมค่อยๆเป้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะค่อยๆเข้าไปนะครับผมอย่างนี้เลยอ่านี่นะครับโอ้แปดร้อยกว่าบาทนะครับผมตอนนี้เขียวเข้าต่อครับอย่างนี้ เค มาหรือเปล่าครับอือหือยังไม่มาแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆกันเลยนะครับเขียวไม่มาปุ๊บ J เข้านะครับผมสิบมาหรือเปล่าครับสิบอือสิบก็ไม่มานะครับยังไม่เป็นไรครับโอ้โหหน้าม่วงเข้าอย่างนี้สี่พันเรียบร้อยครับโอ้โหช็อตใหญ่จริงๆฮะตอนนี้รางวัลก้อนโตไปก่อนครับ สี่พัน เป๊ะๆฮะโอ้โหเหลือห้าหมุนครับเราไปลุ้นกันต่อเลยครับว่าจะมาไหมนี่ครับเขียวเข้าต่อลุ้นเป็นอะไร J เรียบร้อยครับ J เข้าทางหน้าแบบนี้ไปก่อนเลยครับ A มาหรือเปล่า A มาแล้ว K มาไหมแถวแรก K ก็มาตามนั้นสิบหรือเปล่าครับสิบโอ้โหสิบไม่มานะแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็ได้ต่อไปอีก สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เป็น เก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทแล้วโอ้โหเยอะจริงๆฮะเกมนี้มันเข้าดีจริงๆครับผมโอ้โหไปกันต่อฮะตอนนี้คูณยี่สิบสองไปแล้วฮะอือเข้าดีจริงๆครับตอนนี้ หนึ่งหมื่น แล้วฮะยอดเราครับจากกำไรตอนนี้ฮะโอ้โหยอดรวมครับตอนนี้ฮะ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบ บาทครับผมอ่าสำหรับเกม S-Tech ของเราในวันนี้นะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ